สวัสดีค่ะ พบกับ สิบเอ็ดสอง Auto เช่นเคยนะคะ วันนี้เรามีรถ PPV นะคะ คันใหญ่ๆ สีขาวสวยๆ แบบนี้นะคะ เป็นรุ่น ISUZU MU-X นะคะ สามจุดศูนย์ Navigator นะคะ เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ เกียร์ออโต้นะคะ ปี สองพันสิบห้า นะคะ เราจะไปรีวิวพร้อมกันนะคะ ว่ามันน่าขับน่าใช้ แล้วก็มีดียังไงนะคะ ด้านหน้านะคะก็เป็นกระจังโครเมียมแบบใหญ่ๆเลยนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ให้ไฟสวยใหม่มากนะคะ ไม่มีคราบเหลืองเลย มีพร้อมไฟตัดหมอก ตกแต่งด้วย สีเทาเข้มนะคะทำให้รถดูหรูหรามากขึ้นนะคะ ในการตกแต่งเนาะ เรามาดูล้อกันนะคะ เป็นล้อยางขอบ สิบเจ็ด ใหญ่ๆเลยนะคะ พอดีกับตัวรถเลยนะคะ กระจกนะคะ กระจกไฟฟ้าโครเมียม มีไฟเลี้ยวให้ในตัวเรียบร้อยนะคะมือจับโครเมียม มีปุ่ม Smart Entry ให้ด้วย มีแหลกหลังคาให้พร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ มีบันไดขึ้นลง สะดวกสบายนะคะ เรามาดูด้านในกันหน่อยนะคะ ตัวนี้นะคะ มาข้างในตกแต่งเป็นทูโทนนะคะ สีดำตัดสีเบจนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะคะ เบาะหนังสวยงามมาก เรามาดูด้านท้ายกันนะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามให้ ที่ปัดน้ำฝน กล้องหลังให้เรียบร้อย เปิดดูข้างในกัน ภายในก็กว้างขวางมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็มีที่เก็บแม่แรงนะคะ ถ้าเราไม่ใช้เราก็ ดึงถอดออกได้ นี่อุปกรณ์อยู่ครบนะคะ ด้านหลังถ้าเราพับเบาะไปแถวสองแถวสามอะค่ะ จะเก็บสัมภาระได้เยอะมากเลย นอนก็ได้นะคะ สองสามคน รถคันนี้ค่อนข้างกว้างนะคะ นั่งสะดวกสบายนะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันนะคะ ก็จะมีที่ชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้าให้ด้านหลังนะคะ นี่เลยไม่ต้องไปแย่งคนข้างหน้านะคะ มีที่เกี่ยวเวลาเราไว้รัดของเนาะ โอเค ฝากระโปรงก็เป็นจะเป็นโช้คนะคะ ด้านหลังเป็นโช้ค ก็ง่ายต่อการเปิดปิดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันด้านในกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูออปชันตัวท็อปกันมีอะไรบ้างนะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังพวงมาลัย multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ ที่จับขึ้นลงสะดวกสบายนะคะไมล์ก็ไมล์แท้ๆเลยอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะคะ กับรถ ใช้งาน ห้า ปีนะคะ ก็ถือว่ายังไม่เยอะเนาะ มีปุ่มสตาร์ทให้อยู่ซ้ายมือนะคะ เรามาดูหน้าจอสัมผัสกันนะคะ มีใส่ ซี ดี ดี วี ดี ได้ Navigator ระบบนำทางนะคะ นี่เลยกดไปเลย แสดงแผนที่ ตัวนี้นะคะ แผนที่ก็ดูง่ายชัดเจนนะคะ มาพร้อม กล้องมองหลังนะคะ มองคมชัดกว้างมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ มีเกียร์ออโต้นี่ค่ะ ขับเคลื่อน ตัวปุ่มขับเคลื่อนจะอยู่ตรงนี้เนาะ โอเค เรามาดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็เล็กๆนะคะ ใส่ทิชชู่อะไรได้เนาะ เราดูตรงคอนโซลหน้ารถหน่อยก็จะเป็นสีดำนะคะ สีดำมีคอนโซลกลางให้ด้วย นี่เอาเอาไว้ใส่เมาส์หรือใส่อะไรก็ได้นะคะ ใส่ของเล็กน้อยๆเนาะ แอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะ ที่ใส่ของอยู่ครบนะคะ ไฟ ตรงนี้จะมีกระจกให้นะคะ โอเค ค่ะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งแถวสองแถวสามกันนะคะ ด้านหลัง ค่ะ เรามาดูตัวท็อปกันเบาะเบาะแถวสองมีอะไรบ้าง นี่เลย มีหน้าจอนะคะ แสดงผลเครื่องเล่น นี่เลย ใส่ ดี วี ดี ได้นะคะ เราก็นอนดูได้สบายๆเลย มีไฟให้ มีแอร์รอบคันเย็นฉ่ำเลยค่ะ ปรับระดับได้ด้วยข้างหลังนะคะ เบาะก็นั่งนิ่มมากๆเลยนะคะ สบายมากเลย เบาะกลางนะคะ อ่า ตัวนี้ดึงมาพักแขนได้ เบาะจะเป็นเบาะพับสี่สิบหกสิบนะคะ ด้านหลังก็มีที่วางของ น้ำหนักไม่เกินสี่โลนะคะ แค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเบาะแถวสามกันนะคะ ก็จะพับเก็บได้ทั้งสองที่นั่งเลยนะคะ ถ้าพับลงแล้วก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เรียบๆเลย ใช้วางของที่นั่งก็หย่อนขาได้เยอะเลยนะคะ นั่งสบายเบาะก็ใหญ่มากๆเลย พิงหลังอะไรนอนอะไรได้สบายเลยนะคะ ข้างหลังก็จะมีที่วางแก้ว มีสายรัดเบลต์ให้ แอร์หลังตรงช่องแถวสามก็มี ไฟหลังก็มี จะบอกว่าคันนี้คือ ออปชันนี่ถือว่าครบนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะสำหรับตัวท็อปขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวเครื่องกันต่อนะคะ ค่ะ เราไปดูตัวเครื่อง สามจุดศูนย์ ลิตรกันดีกว่านะคะ นี่เลย เครื่องก็เดิมๆเลยค่ะ มีตัวเบรก เอ บี เอส ให้นะคะ พร้อมปุ่มสตาร์ทนะคะ คันนี้ เรามาดูน็อตกันหน่อย น็อตก็เดิมๆนะคะ เม็ดอาร์ก็เดิมๆเลย ตะเข็บลงแนวเลยนะคะ สวยงามสติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบนะคะ นี่เลย แผ่นกันความร้อนก็ยังดีอยู่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคากันนี้นะคะ กับ Isuzu Mu-X นะคะ สามจุดศูนย์ Navigator นะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อตัวท็อปสุดเลยนะคะ ปี สองพันสิบห้า นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ย้ำนะคะ เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ยก็สุดพิเศษเลย เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ด้านข้างเลยนะคะ โทรมาได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ สายด่วนนะคะ แล้วก็ คันนี้นะคะของเราอ่ะ ตัวนี้จะมีฟรีประกันเครื่องเกียร์ให้ สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรนะคะ แล้วก็มีฟรีบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้นาน หนึ่ง ปีนะคะ แล้วก็ ฟรีบริการนำรถไปให้ดูถึงที่บ้านพร้อมจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็ฟรีอีกต่างหากนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้เรานะคะ ที่ช่องทาง YouTube นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามีคันไหนมารีวิวให้นะคะ เราจะลงวิดีโอให้นะคะ บ๊ายบายค่ะ